ปอยเปตเมืองชายแดนที่เคยคึกคักระหว่างกัมพูชาและไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ภายหลังจากเกิดเหตุการณ์ซ้ำซ้อนหลายอย่างในเวลาเดียวกัน ทั้งระบบไฟฟ้าดับทั่วเมืองระบบอินเทอร์เน็ตขัดข้องใช้งานไม่ได้ และเหตุการณ์ตึกหลายแห่งถล่มลงมาอย่างไม่คาดคิดทำให้ผู้คนต่างแตกตื่นหนีเอาชีวิตรอดกันอย่างอลหม่าน สถานการณ์นี้ได้กลายเป็นประเด็นร้อนที่ชาวกัมพูชาและชาวไทยพูดถึงกันอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากความโกลาหลในครั้งนี้ ในช่วงเช้าวันเกิดเหตุเวลาประมาณ 10 โมงเช้าตามเวลาท้องถิ่นผู้คนในปอยเปตต่างรู้สึกว่ามีความผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้น เมื่อกระแสไฟฟ้าเริ่มตกและดับไปทั่วทั้งเมือง ร้านค้าโรงแรมคาสิโนและอาคารสำนักงานต่างๆต้องหยุดชะงักทันทีหลายคนที่อยู่ในอาคารสูงหรือห้างสรรพสินค้าเริ่มรู้สึกหวาดกลัว เพราะระบบลิฟต์และเครื่องปรับอากาศหยุดทำงานอย่างกระทันหัน ไม่กี่นาทีต่อมาระบบอินเทอร์เน็ตและสัญญาณโทรศัพท์ก็ล่มตามไปด้วย ทำให้ผู้คนไม่สามารถติดต่อกับครอบครัวหรือหน่วยงานราชการได้ สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายขึ้นเมื่อมีรายงานว่าอาคารหลายแห่งในย่านคาสิโนกลางเมืองเกิดการทรุดตัวและบางส่วนถล่มลงมา เสียงระเบิดเบาๆและแรงสั่นสะเทือนทำให้ชาวเมืองตกใจกลัว หลายคนวิ่งหนีออกมานอกอาคารโดยไม่คิดถึงทรัพย์สินของตนเอง ถนนสายหลักของปอยเปตเต็มไปด้วยรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ที่พยายามหนีออกนอกเมืองทำให้การจราจรติดขัดอย่างหนักหน่วยกู้ภัยท้องถิ่นต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อค้นหาผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารที่พังลงมา พยานผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าอาคารบางแห่งที่เพิ่งก่อสร้างไม่นานมีโครงสร้างที่ไม่แข็งแรงเท่าที่ควร และเมื่อเกิดปัญหากระแสไฟฟ้าขัดข้อง อุปกรณ์ไฟฟ้าและเครื่องปั่นไฟสำรองบางตัวเกิดการลัดวงจรทำให้เกิดไฟไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็วในบางพื้นที่ เสียงไซเรนของรถดับเพลิงและรถพยาบาลดังระงมไปทั่วเมือง ขณะที่ประชาชนจำนวนมากพยายามอพยพไปยังฝั่งไทยผ่านด่านอรัญประเทศ แต่เจ้าหน้าที่ต้องจำกัดการเข้าออกเพื่อความปลอดภัย ทำให้เกิดความโกลาหลบริเวณชายแดน เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของกัมพูชาเปิดเผยในเวลาต่อมาว่า เหตุไฟดับครั้งนี้เกิดจากระบบสายส่งไฟฟ้าหลักที่เชื่อมต่อระหว่างเมืองบันทายมีชัยกับปอยเปตเกิดความเสียหายอย่างรุนแรง คาดว่าเกิดจากพายุฝนฟ้าคะนองเมื่อคืนก่อนที่ทำให้เสาไฟแรงสูงล้มหลายต้น และระบบไฟฟ้าสำรองในเมืองไม่สามารถรับภาระได้ ขณะเดียวกันระบบอินเทอร์เน็ตที่ล่มนั้นคาดว่าเกิดจากเซิร์ฟเวอร์หลักของผู้ให้บริการรายใหญ่ในภูมิภาคเสียหายจากเหตุไฟฟ้าดับ ทำให้สัญญาณขาดหายทั่วเมือง หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงรัฐบาลกัมพูชาได้ส่งหน่วยเฉพาะกิจเข้ามาควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่ โดยมีทั้งทหารตำรวจและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้าช่วยเหลือประชาชน มีการตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ที่บ้านเสียหายหรือไม่สามารถกลับเข้าที่พักได้ ขณะเดียวกันโรงพยาบาลใกล้เคียงก็แน่นขนาดไปด้วยผู้บาดเจ็บทั้งจากเหตุอาคารถล่มและจากการแตกตื่นหนีภัย บรรยากาศในเมืองเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและไม่แน่นอน ผู้ประกอบการคาสิโนรายใหญ่หลายแห่งต้องสั่งปิดกิจการชั่วคราวเพื่อประเมินความเสียหายและตรวจสอบความปลอดภัยของอาคาร บางแห่งรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่ง แต่ทางการยังไม่ยืนยันตัวเลขอย่างเป็นทางการ เนื่องจากยังมีการค้นหาผู้สูญหายอยู่ในหลายพื้นที่ ในฝั่งไทยเองเจ้าหน้าที่ด่านอรัญประเทศได้เพิ่มกำลังเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อย เนื่องจากมีชาวกัมพูชาจำนวนมากพยายามหลบหนีเข้ามาเพื่อหาที่พักพิง บางส่วนเป็นแรงงานในคาสิโนที่ตกงานทันทีหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ไทยได้เปิดจุดบริการมนุษยธรรมชั่วคราว แจกน้ำอาหารและช่วยประสานกับทางกัมพูชาเพื่อส่งกลับผู้ประสบภัย นักวิเคราะห์บางรายระบุว่าเหตุการณ์ครั้งนี้อาจสะท้อนถึงปัญหาการบริหารจัดการเมืองที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วโดยขาดการควบคุมมาตรฐานด้านโครงสร้างพื้นฐาน ปอยเปตในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเติบโตอย่างรวดเร็วจากการลงทุนในธุรกิจคาสิโนและอสังหาริมทรัพย์ แต่ระบบสาธารณูปโภคยังไม่ทันต่อการขยายตัว ส่งผลให้เกิดความเปราะบางต่อภัยพิบัติ ทั้งทางธรรมชาติและที่เกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมโยธาของมหาวิทยาลัยพนมเปญให้ความเห็นว่า อาคารที่ถล่มหลายแห่งอาจไม่ได้รับการตรวจสอบโครงสร้างอย่างเข้มงวดตามกฎหมายก่อสร้างใหม่ของกัมพูชา ซึ่งเพิ่งมีผลบังคับใช้เมื่อไม่นานมานี้ หากเป็นเช่นนั้นจริง หน่วยงานภาครัฐจำเป็นต้องเร่งสอบสวนและดำเนินคดีกับผู้รับเหมาที่ละเมิดมาตรฐานความปลอดภัย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอย ในด้านผลกระทบทางเศรษฐกิจเหตุการณ์นี้สร้างความเสียหายอย่างหนักต่ออุตสาหกรรมคาสิโนซึ่งเป็นรายได้หลักของปอยเปต เมื่อต้องปิดให้บริการอย่างไม่มีกำหนด นักลงทุนต่างชาติหลายรายเริ่มถอนตัว ขณะที่นักท่องเที่ยวและนักพนันจากไทยลดลงทันที ส่งผลให้เศรษฐกิจในพื้นที่หยุดชะงัก ร้านค้า โรงแรม และธุรกิจบริการอื่นๆ ก็พลอยได้รับผลกระทบตามไปด้วย ประชาชนจำนวนมากที่พึ่งพารายได้จากคาสิโนเริ่มวิตกว่าจะไม่มีรายได้ในช่วงหลายเดือนข้างหน้า หลายครอบครัวต้องอาศัยการช่วยเหลือจากองค์กรการกุศลและหน่วยงานภาครัฐที่เข้ามาแจกอาหารและสิ่งของจำเป็น ขณะที่เด็กและคนชราหลายคนยังตกอยู่ในสภาพขาดแคลนน้ำสะอาดและที่พักอาศัยที่ปลอดภัย ในค่ำวันเดียวกันมีรายงานเพิ่มเติมว่าไฟฟ้าเริ่มกลับมาใช้ได้บางส่วนในเขตชานเมือง แต่ยังไม่เสถียรขณะที่ระบบอินเทอร์เน็ตยังคงล่มอย่างต่อเนื่อง ทำให้การสื่อสารและการกู้ภัยเป็นไปอย่างยากลำบาก รัฐบาลได้สั่งให้บริษัทโทรคมนาคมต่างๆเร่งซ่อมแซมเสาและสถานีสัญญาณที่เสียหาย โดยมีทหารเข้าร่วมในปฏิบัติการครั้งนี้เพื่อป้องกันเหตุโจรกรรมหรือความวุ่นวายเพิ่มเติม ผู้เชี่ยวชาญด้านภัยพิบัติให้ความเห็นว่า วิกฤตครั้งนี้จะกลายเป็นบทเรียนสำคัญของกัมพูชาในเรื่องการเตรียมความพร้อมรับมือกับเหตุฉุกเฉินในเมืองใหญ่ การมีระบบไฟฟ้าสำรองและการออกแบบอาคารที่ปลอดภัยเป็นสิ่งที่จำเป็นเร่งด่วนในยุคที่เมืองขยายตัวอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในพื้นที่เศรษฐกิจชายแดนที่มีความสำคัญระดับประเทศ ในขณะที่สถานการณ์เริ่มคลี่คลายลงบางส่วน ประชาชนจำนวนมากยังคงไม่กล้ากลับเข้าที่พัก เพราะเกรงว่าอาคารจะทรุดตัวซ้ำ หลายคนต้องนอนตามข้างถนนหรือในศูนย์พักพิงชั่วคราว เจ้าหน้าที่กู้ภัยยังคงทำงานตลอดทั้งคืนเพื่อค้นหาผู้รอดชีวิตใต้ซากปรักหักพัง และช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในพื้นที่เสี่ยง เหตุการณ์ปอยเปตพินาศครั้งนี้ได้กลายเป็นภาพจำสะเทือนใจของผู้คนทั้งประเทศ และเป็นสัญญาณเตือนให้รัฐบาลและภาคเอกชนต้องทบทวนแนวทางการพัฒนาเมืองอย่างรอบคอบ เพื่อไม่ให้ความโลภและความเร่งรีบในการสร้างความเจริญกลายเป็นหายนะที่ฆ่าชีวิตและทำลายความมั่นคงของประชาชนในอนาคต